การค้นบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นเหตุให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่รับการคัดเลือกให้เป็นผบตรการโอนคดีไปอยู่ ในกองบัญชาการไซเบอร์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มี กองบัญชาการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เป็นหน่วยงานที่มี มีสาเหตุโกรธเคืองกับ เนี่ยลูกน้องบิ๊กโจ๊กมาก่อนการนำพยานหลักฐานเดิมมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเพื่อกลั่นแกล้ง เนี่ยลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยล้วนแต่เป็นเพียงมูลเหตุจูงใจ นะ ที่ลำพังไม่อาจฟังได้ว่า เนี่ยเนี่ยตำรวจทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสี่คนที่โดนฟ้องเนี่ยกระทำความผิดตามฟ้องก็คือตำรวจเขาทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว ทุกอย่างเนี่ยคุณจะไปอ้างว่าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กไม่ชอบพอไปค้นบ้านเขาแล้วเขาเลยไม่ได้เป็นผบตร นะครับนะมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับนะโอนคดีไปอยู่หน่วยงานที่มีปัญหานะมีสาเหตุเกิดโกรธเคืองกับพวกผมมาก่อนนะก็คือหมายถึงว่า เนี่ยคดีเนี่ยรองเต่าเนี่ยเขาก็มองว่ารองเต่านี่มีสาเหตุโกรธเคืองกับรองโจ๊กอะไรเงี้ย นะครับศาลไม่ฟังครับ ไม่ฟัง นะเป็นนะไม่ฟังเลยอ่ะ ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างชอบด้วยกฎหมายหมดคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะแล้วก็ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้กระทำความผิดคุณต้องไปสู้ในศาล นะไม่ใช่ไปฟ้องฟ้องตำรวจ นะตำรวจก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่งั้นตำรวจก็ติดคุกกันหมดสิครับ นะเข้าใจนะ ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่ครับนะคำพิพากษานี่แม่งตีแสกหน้าเลย ตีแสกหน้าลูกน้องโจ๊กแล้วก็คุณโจ๊กเลยว่าว่า ยศถาบรรดาศักดิ์คุณเป็นรองผบตรคุณเป็นผู้กำกับคุณเป็นผู้การศาลเนี่ยเขาไม่เขาไม่ให้ราคากับยศถาบรรดาศักดิ์ของพวกคุณหรอก มันต้องเท่าเทียมกัน เออผมเห็นด้วยคำพิพากษาเนี่ยเนี่ยต่อไปใครจะแบบวันๆจะเที่ยวฟ้องตำรวจตำรวจอะไรต่างๆเนี่ย นะก็ต้องดูนะ หลังจากนี้ได้ข่าวมานะครับ ได้ข่าวมานะครับผมได้ข่าวมาว่าตำรวจจะฟ้องกลับ อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ คุณฟ้องตำรวจไปกี่คดี นะลูกลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยฟ้องตำรวจไปกี่คดีนะพอเขาชนะเสร็จ เขาก็ต้องฟ้องกลับทุกคดีเท่านั้น รายงานข่าวที่ผมได้ทราบมาเพราะฉะนั้นคุณฟ้องผมผมก็ฟ้องคุณ นะอะไรถ้ามันไม่เป็นความจริงไปกล่าวหาว่าเขาเขาทำอะไรไม่ชอบ ทั้งๆที่เขาทำชอบคนที่ฟ้องก็ต้อง ถูกดำเนินคดีถ้าแพ้ก็ต้องติดคุก แต่ถ้าไม่ได้ฟ้องเท็จก็ไม่เป็นไร ก็มีอีกหลายคดีครับ ผมได้รับทราบจากแหล่งข่าวมาแหล่งข่าวตำรวจนี่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะฟ้องกลับทุกคดี นะกรณีลูกน้องอ่าบิ๊กโจ๊กไปฟ้องเขาเขาจะฟ้องกลับหมด ทุกคดีไม่ต้องห่วงให้รอเขาชนะก่อน คดีนี้นะครับนะยกฟ้องตั้งแต่ในชั้นตรวจคำฟ้องก็คือพูดง่ายยังไม่มีการไต่สวนและแค่ตรวจคำฟ้องก็ยกแล้ว เพราะศาลทุจริตเนี่ยเป็นศาลที่คุ้มครองเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต นะ นะและก็คุ้มครองประชาชนที่ถูกเจ้าหน้าที่ ที่ไม่ดีกลั่นแกล้งประชาชนเพราะฉะนั้นศาลทุจริตจะมีสองมุมมองหนึ่งคุ้มครองเจ้าที่พนักงานสอบสวนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตโดยสุจริต กับคุ้มครองประชาชนที่ถูกกลั่นแกล้งจากตำรวจและข้าราชการนักการเมือง มันมีสองมุมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เท่ากับว่าพนักงานสอบสวนคดี บิ๊กโจ๊กนั้นปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ หลังจากนี้ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับเมื่อศาลยกฟ้องแล้วคณะพนักงานสอบสวนและผบตรรวมและสองร้อยสี่สิบสี่คนก็ต้องฟ้องกลับ ลูกน้องบิ๊กโจ๊กเป็นธรรมดา ในข้อหาฟ้องเท็จเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาเขาก็จะเอามาศึกษาแล้วก็เตรียมร่างฟ้องก็ฟ้องมาก็ฟ้องกลับก็แค่นั้นนะ นะครับก็ว่ากันไป นะคดีนี้นะครับไม่มีการมาเกี้ยเสียสมยอมนะครับ คนหนึ่งที่ทำผิดกฎหมายต้องติดคุกครับ อ่า นะครับติดคุกนะ อันนี้ก็คือเรื่องนะเรื่องคำพิพากษาของศาลในคดี อาญาทุจริต นะครับก็นำเล่าสู่กันฟังนะครับ คดีหมายเลขดำที่อทสองสี่สี่ทับหกหก นะอันนี้เอามาเล่านะตัดสินเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาที่ผ่านมาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง นะถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันอ่านคำพิพากษาในชั้นตรวจคำฟ้องแค่ตรวจคำฟ้องก็ยกฟ้องแล้ว ข้อหาและฐานความผิดที่ลูกน้องบิ๊กโจ๊กพันตำรวจเอกเขมรินทร์เนี่ยฟ้องนะก็คือมาตราแปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสองวงเล็บสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตราสองร้อยพรป กฎหมายปปชมาตราสี่มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็บางคนอ่านแล้วฟังแล้วงงไม่รู้ผมสรุปให้ก็ได้เขาฟ้องว่า ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเป็นเจ้าพนักงานรับรองรับรองเอกสารนั้นเป็นเท็จนะทำเอกสารเท็จในชั้นสอบสวนกลั่นแกล้งผู้ต้องหาเนี่ยเนี่ยข้อหาถ้าแปลภาษาไทยง่ายๆนะประมาณนี้เพราะฉะนั้น ลูกน้องบิ๊กโจ๊กก็เตรียมตัวโดนฟ้องกลับ นะแต่บิ๊กโจ๊กไม่ได้ฟ้องนะ <laughs> ลูกน้องฟ้องหมดเพราะฉะนั้นคนที่ต้อง ถูกดำเนินคดีก็คือลูกน้องบิ๊กโจ๊กส่วนลูกส่วนบิ๊กโจ๊กแกก็เดินสายทำบุญอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปฟ้องแทนบิ๊กโจ๊กก็ต้องลืมนะคุณไปฟ้องตำรวจ พอศาลยกฟ้องคุณก็ต้องโดนฟ้องกลับก็ธรรมดาแค่นั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงเพราะไม่ใช่ความจริงมันก็คือความเท็จหรือเปล่าก็ต้องสู้กันต่อไป นะนะครับใครติดตามพี่เดย์ได้ความรู้ครับบางคนแม่ก็ชอบผมบางคนไม่ชอบไม่เห็นเป็นไรผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้างให้ใครมาดู เพราะรายการผมในรายการแม่งให้ความรู้ทางกฎหมายโดยผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ ที่ชื่อพี่เดย์จุกรู จุกรู ให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหยียดอ่ะใครเข้ามาแม่งก็ได้ประโยชน์อ่ะ ผมไม่เชียร์ใครหรอกเชียร์ให้แม่งติดคุกให้หมด ไม่ว่าจะนะฝ่ายไหนก็แล้วแต่ นะอยากให้แม่งติดคุกถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นะใครก็แล้วแต่ทำผิดกฎหมายรับเงินรับสวยอยากให้แม่งติดคุก ไอ้พวกนี้เงินแม่งเยอะเอาไปจ้างนักข่าวปั้นข่าว โอ้โหทำตัวเป็นเทพบุตรทั้งๆที่แม่งเป็นซาตานก็มี เอาไปจ้างคนนั้นคนนี้จ้างทนายจ้างนะวิ่งเต้นเคลียร์คดงคดีอะไรต่างๆผมไม่ได้บอกว่าแม่งเป็นใครนะแต่ผมบอกว่าเราอย่าไปเอาคนที่แม่งเกี่ยวกับบัญชีม้าพนันออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยเงินแม่งเยอะแยะแม่งก็เอาไปสร้างภาพ จ้าง นักขงนักข่าวอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ นะเราอย่าไปบูชาคนที่แม่งมีเงินเยอะๆแล้วแม่งก็เอาเงินไปสร้างภาพตัวเองไปวิ่งเต้นคดีตัวเองไม่ว่าใครทั้งนั้นนะนี่ผมพูดรวมๆนะ นะต้องรับกรรมทำผิดต้องรับกรรม นะครับอืมนะ ชัดเจนนะครับ